มาแล้ว Samsung Galaxy Ring แหวนอัจฉริยะเพื่อสุขภาพรูปแบบใหม่ สวมใส่สบาย ใส่ได้ทั้งวันทั้งคืน ดีไซน์แหวนคลาสสิก เข้ากันได้กับทุกโอกาสและทุกการแต่งกาย ใส่นอนก็สบาย มี Health เอ ไอ ติดตามสุขภาพได้อย่างครบครัน
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
เออ คุณครับ ไม่ทราบว่าจะรับไมตรีจิตครั้งนี้ได้หรือไม่ครับ อยากจะถามว่ารับแหวน Samsung Galaxy Ring ไว้สักอันไหมครับ <laughs> ไม่ได้ขอใครแต่งงานนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีนะครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy Ring นี่แหวนอัจฉริยะนะครับ นวัตกรรมใหม่เพื่อสุขภาพนะครับ โลกของเราเนี่ยพัฒนาเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เรามีสมาร์ทโฟน เรามีสมาร์ทวอทช์ใส่ข้อมือ แล้ววันหนึ่งเราก็มี Smart Ring ครับ นี่ Samsung Galaxy Ring ครับ นี่เปิดตัวมาตั้งแต่ตอนที่เราไปงานเปิด Flip หก Fold หก ที่เกาหลีนะครับ ตอนนั้นโชว์อย่างเดียวไม่มีใครได้เห็นตัวจริง วันนี้ครับ Samsung พร้อมที่จะจัดจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับ กับ Samsung Galaxy Ring ตัวนี้เป็นแหวนอัจฉริยะนะครับที่จะมาเติมเต็มในการเก็บข้อมูลสุขภาพของเรามากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้นะครับเราใช้สมาร์ทโฟนตรวจจับบางอย่างในร่างกายเราใช่ไหมครับ กิจกรรมบางอย่าง เราใส่สมาร์ทวอทช์เพื่อตรวจจับอะไรบ้าง อัตราการเต้นหัวใจหรือว่าออกซิเจน โอ ทู นะครับเรื่องของความดัน แต่เรายังไม่สามารถใส่สมาร์ทวอชได้ตลอดเวลา บางคนเนี่ยไม่มีความถนัดเลยครับ ใส่สมาร์ทวอทช์ตอนนอนก็ไม่ได้ บางคนใส่ทั้งวันก็ไม่ไหว แต่ถ้าจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยวัดค่าต่างๆ วัด status และดูข้อมูลสุขภาพของคุณได้แบบที่คุณไม่รู้สึกอึดอัดกับมันเลย มันก็คือแหวนนี่แหละครับ Galaxy Ring ตัวนี้แหละครับที่จะสามารถอยู่บนนิ้วของคุณได้ตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกลางวันและกลางคืน ใส่นอนก็สบายไม่รู้สึกอะไร แล้วก็เก็บข้อมูลสุขภาพคุณได้อย่างเต็มที่ เอามาเติมเต็มในฐานข้อมูลเพื่อให้แอป Samsung Health เนี่ยสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดียิ่งขึ้น วันนี้จะรีวิวให้ดูนะครับว่า Samsung Galaxy Ring ดีอย่างไร เริ่มต้นด้วยการดูดีไซน์ของ Samsung Galaxy Ring กันนะครับ นี่คือตลับที่เขาให้มาครับ เป็นทั้งเคสชาร์จ และเป็นตลับเก็บแหวนในตัว ออกแบบดีมากนะครับ สวยงามเลยนะฮะ เหมือนตลับเครื่องสำอางคุณผู้หญิง หรือว่าเหมือนเคสหูฟังของคุณผู้ชายนะฮะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา ตัว Galaxy Ring ก็จะอยู่ด้านในนี่แบบนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปแบบนี้แล้วคุณเสียบ สาย ยู เอส บี Type C เนี่ยเข้าไปเราก็จะชาร์จไฟให้กับแหวน Galaxy Ring ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ไฟฟ้าในการเก็บค่าผ่านเซ็นเซอร์นะครับที่จะทำงานบนร่างกายเรานะครับ ถอดแหวนออกมาเป็นแบบนี้นี่ให้ดูตัวแหวนนะครับ นี่ครับลักษณะของ Samsung Galaxy Ring นะครับเขาจะเป็นแหวนทรงเรียบๆเลยนะครับ แหวนลักษณะเนี้ยนะฮะผมไปถามเพื่อนที่ทำร้านเครื่องประดับมา แหวนแบบนี้เขาเรียกว่าแหวนเกลี้ยง หรือแหวนปลอกมีดนะมันจะเป็นแหวนที่แบบทรงเกลี้ยงๆเรียบๆเลยนะครับแล้วก็หลายคนชอบใส่แหวนแบบนี้นะพอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเครื่องประดับที่ไม่ฉูดฉาด แต่ทำให้บนมือคุณบนข้อมือคุณ มันมีอะไรขึ้นมานิดหนึ่งมีการตกแต่งลูกเล่นขึ้นมานิดหนึ่งเป็นทรงแบบนี้ดีครับเพราะว่าเขาสามารถเข้ากันได้กับทุกการแต่งกาย คุณจะใส่สูทจะใส่ชุดลำลองจะอยู่บ้าน คุณสามารถใส่แหวนทรงปลอกมีดหรือแหวนเกลี้ยงแบบนี้ได้นะครับซึ่งมันจะเข้ากันได้เหลือแค่เพียงเลือกสีกับเลือกขนาดนี่ Samsung Galaxy Ring นะครับจะมีให้เลือกสามสีด้วยกันอย่างตัวนี้นะครับเป็นสีดำไทเทเนียม แล้วก็มีสีเงินไทเทเนียมให้ด้วยสองสีนี้เนี่ยจะเป็นผิว matte ผิวด้านแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีทองครับเป็นไทเทเนียมทองซึ่งจะเป็นทองแบบ glossy เลยเหมือนแหวนทองอ่ะโอ้โหแล้วไม่ต้องห่วงนะฮะแหวนทองนี้ขายได้ราคานะครับ <laughs> ตัวแหวนเรียบๆเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับเรามาดูขนาดเขาสักนิดหนึ่งนะครับด้านหน้าของตัวแหวนเนี่ยด้านบนเนี่ยนะฮะหรือความกว้างของตัวแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดมิลลิเมตรครับส่วนความหนาของแหวนบางคนบอกเอ๊ะมันเป็นอุปกรณ์ดิจิตอลมันจะหนาจนกระทั่งใส่แล้วรู้สึกขัดข้อนิ้วหรือเปล่าบางมากครับคุณผู้ชมนี่ผมให้ดูตัววงเขาบางมากๆนะครับหน่วยวัดของความบางเนี่ยนะฮะเนื่องจากผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยเขาเรียกว่า สองจุดหก ที นะฮะไม่รู้เป็นหน่วยวัดอะไรเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการทำแหวนนะฮะเราก็ไม่แน่ใจแต่บางมากๆครับเนี่ยดูขนาดนะฮะแล้วใส่เข้าไปเนี่ยไม่รู้สึกเคอะเขินเลยนะครับ Samsung Galaxy Ring มีขนาดให้คุณเลือกถึงแปดขนาดด้วยกันเขาจะเป็นขนาดแบบไซส์ของแหวนมาตรฐานเลยนะครับมีให้เลือกตั้งแต่เบอร์หกไปจนถึงเบอร์สิบสามนะฮะทั้งหมดแปดขนาดด้วยกันเหมาะสำหรับตั้งแต่นิ้วก้อยคุณผู้หญิงไปจนถึงนิ้วชี้คุณผู้ชายเลยเวลาที่คุณไปซื้อ Samsung Galaxy Ring ที่ร้านนะครับถ้าหากร้านที่คุณเข้าไปดูเนี่ยเขาไม่มีแหวนในไซส์ที่คุณต้องการนะครับคุณสามารถสั่งซื้อได้เพราะว่าเขาจะมีชุดที่เรียกว่า Sizing Kit Sizing Kit เนี่ยจะเป็นแหวนพลาสติกซึ่งจะเป็นขนาดตั้งแต่เบอร์หกถึงเบอร์สิบสามให้คุณลองใส่ดูก่อนพอคุณลองใส่ดูแล้วเนี่ยมันพอดีเบอร์ไหนคุณสามารถสั่งซื้อเบอร์นั้นได้แล้วก็จะมีเรื่องของการจำหน่ายนิดนึงที่ต้องบอกกันนะครับก็คือถ้าเป็นไซส์เจ็ดถึงสิบ สอง ซึ่งน่าจะเป็นขนาดของนิ้วที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ทุกร้านจะมีไซส์ เจ็ด ถึงไซส์ สิบสอง ให้คุณเลือกซื้อและสั่งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กสุดกับใหญ่สุดอย่างเบอร์ หก และเบอร์ สิบสาม ไซส์ หก กับไซส์ สิบสาม เนี่ยจะต้องไปสั่งผ่านเว็บไซต์ Samsung.com เท่านั้นครับ เลือกขนาดที่เหมาะสมนะฮะ แล้วเลือกสีที่ถูกใจ แล้วคุณก็จะเอามาใส่นะฮะ เวลาใส่เนี่ยเขาจะมีขีดบอกนะฮะนิดนึงว่าตำแหน่งที่ใส่ต้องใส่ตรงไหนนะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์เนี่ยทำงานได้ดีที่สุดนี่ด้านในด้านในตัวแหวนเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ มองเข้าไปเราจะเห็นเลยว่ามี แอล อี ดี เซนเซอร์อยู่ สาม ตัว พร้อมที่จะทำงานอยู่ในนี้ แล้วเห็นบางๆแบบนี้เนี่ยข้างในมีแบตเตอรี่ด้วยนะ เขาออกแบบดีมากนะครับ แล้วเราสามารถชาร์จไฟได้แล้วเขาก็ทำงานได้ เราใส่ให้ขีด mark ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างสุดของฝ่ามือเรานะครับเนี่ยฮะหันขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับนี่คือ Samsung Galaxy Ring อยู่บนมือผมแล้ว นี่เป็นไงเก๋ไหมโอ้โห นี่คือแหวนดิจิทัลนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีข้อมูลสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับพอใส่แหวนเข้าไปตัวนี้ไม่ต้องกดเปิดปิด ไม่มีปุ่ม on off เขาทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ แล้วใส่ได้ทุกนิ้วนะฮะ ตั้งแต่นิ้วก้อยยันนิ้วชี้นะครับคุณจะใส่นิ้วไหนก็ได้ตามความถนัดเลยนะครับ บางคนก็ถนัดนิ้วชี้ บางคนก็ถนัดนิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง ก็แล้วแต่เลยนะครับ เอานิ้วที่ถนัดและขนาดที่เหมาะสมที่สุด ใส่เข้าไปปั๊บเขาพร้อมทำงานทันทีนะฮะ โดยที่เซ็นเซอร์ทั้งสามตัวก็จะเก็บข้อมูลต่างๆในร่างกายเรา บางคนอาจจะมีคำถามขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะ เรามีสมาร์ทโฟนแล้ว เรามีสมาร์ทวอชแล้ว นี่ก็เก็บข้อมูลร่างกายเราได้แล้ว ทำไมเรายังต้องมี Samsung Galaxy Ring ขึ้นมาอีก โอ้โห มันเป็นอย่างนี้ครับพฤติกรรมของคนทั่วๆไปนะครับ บางคนอาจจะใส่สมาร์ทวอชไม่ถนัด บางคนก็ใส่ใส่ถอดถอดนะฮะ โดยเฉพาะเวลานอน บางคนนี่ไม่สามารถใส่สมาร์ทวอชตอนนอนได้ เพราะว่ามันจะรู้สึกเกะกะแล้วก็อึดอัดใช่ไหมครับ เขาก็จะถอดออก การที่เราไม่สามารถใส่อุปกรณ์เหล่านี้ได้ตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ มันทำให้การเก็บข้อมูลสุขภาพของตัวเราเนี่ยทำได้ยากมากครับ ข้อมูลมันจะไม่ครบถ้วนแต่ถ้าเป็นแหวนอย่าง Samsung Galaxy Ring นะครับ คุณสามารถใส่อย่างนี้ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน และตอนนอน ข้อมูลที่ได้เนี่ย เขาจะไปเสริมกันกับ Galaxy Watch แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังแอป Samsung Health บนโทรศัพท์ Samsung ของคุณ ซึ่งมันจะทำให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ การวัดก็จะแม่นยำยิ่งขึ้น ข้อมูลก็จะได้ครบยิ่งขึ้น คุณจะได้วิเคราะห์สุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณเป็นคนนิ้วใหญ่หรือว่าใส่ Galaxy Ring ไซส์ใหญ่ คุณจะมีความคุ้มค่ากว่าคนนิ้วเล็กเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของปริมาณแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแหวนวงใหญ่ก็จะใส่แบตเตอรี่ได้เยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่นไซส์ สิบสอง ไซส์ สิบสาม เนี่ยนะฮะจะสามารถใส่แบตเตอรี่มาได้ถึง ยี่สิ สิบสามจุดห้า มิลลิแอมป์ถ้าเป็นไซส์เล็กอย่างไซส์ หก ไซส์ เจ็ด จะใส่แบตได้ประมาณ สิบแปด มิลลิแอมป์แต่ว่าเวลาในการใช้งานก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แบตเตอรี่จะต่างกันแค่นิดเดียวเอง โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย Samsung Galaxy Ring นะครับจะสามารถใช้งานได้ถึง เจ็ด วันต่อหนึ่งการชาร์จ ซึ่งจะทำให้คุณไม่ต้องชาร์จบ่อยๆครับ แล้วถ้าคุณใช้คู่กันร่วมกันกับ Samsung Galaxy Watch เขาจะทำงานร่วมกัน ซึ่งเขาจะไม่ได้ทำงานแบบ full time เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงานตามช่วงเวลา มันจะทำให้แบตเนี่ยประหยัดมากขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมลองใส่ดู หนึ่ง วัน อันนี้ไซส์ สิบสอง ใส่ดู หนึ่ง วันนะครับ วันกว่าๆไปดูปริมาณแบตเตอรี่ในแอป หมดไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถือว่ากินแบตน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลายวันมากๆ เผลอๆเกิน เจ็ด วันด้วย เมื่อแบตหมดนะครับ คุณเอาไปชาร์จก็จะใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ แปดสิบ นาที แต่ถ้าคุณมีเวลาชาร์จไม่นานนะครับ คุณชาร์จแค่ สามสิบ นาที คุณจะได้แบตมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใส่ได้อีก สองสาม วันเลยนะครับตัวแหวนเนี่ยนะครับเขามีระบบปฏิบัติการด้วย เป็นระบบปฏิบัติการ Wear โอ เอส แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Smart Watch อย่าง Galaxy Watch หรือว่าโทรศัพท์ Samsung นะครับทุกรุ่นนะครับด้วย Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ ระดับ ไอ พี หกสิบแปด เลย ใส่จุ่มน้ำล้างมือว่ายน้ำได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในแหวนวงนี้มี เอ ไอ ด้วยนะครับ เป็น Health เอ ไอ เป็น เอ ไอ ด้านสุขภาพโดยเฉพาะเลย เขาจะทำงานร่วมกันกับเซ็นเซอร์ที่มีอยู่ในแหวนนะครับ ก็คือเก็บค่าต่างๆในร่างกายแล้วมาวิเคราะห์นะครับ ถามว่าแหวนตัวนี้ตรวจวัดอะไรในร่างกายเราได้บ้าง หนึ่งคืออัตราการเต้นของหัวใจครับ Heart Rate สอง เอส พี โอ ทู วัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ สาม เก่งมากๆเลย คือการตรวจวัดเรื่องของการนอนครับ นี่นี่คืออุปกรณ์สำคัญเลยนะครับ ถ้าคุณจะตรวจวัดเรื่องการนอนนะครับ เพราะว่าตอนนอนเนี่ยคุณใส่แหวนแล้วสะดวกสบายที่สุดนะครับ พอนอนเนี่ยตั้งแต่คุณเอนกายลงบนเตียงนะครับ เริ่มนอนเนี่ยเขาจะเริ่มตรวจวัดแล้วก็แบ่งเป็นโซนต่างๆ ในเรื่องของการนอนทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่สภาวะก่อนการหลับครับ บอกด้วยนะว่าคุณใช้เวลาเท่าไหร่กว่าคุณจะเริ่มหลับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาให้คุณหลับเร็วขึ้นได้นะครับ เขาจะมี Analytics คอยช่วยบอกอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพอเริ่มหลับไปแล้วก็จะจับ sleep cycle เลยนะครับ จะหลับตื้นหลับลึก จะมีสภาวะอะไรบ้างอยู่ในระหว่างหลับนะฮะ จะสะดุ้งเกือกตาไปมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะบอกมาเลยเป็นสกอร์แบบเน้นๆเลย สามารถตรวจจับการนอนกรนได้ด้วยนะครับ หรือว่า snoring detection นะครับ โดยเขาจะทำงานร่วมกันกับสมาร์ทโฟนของ Samsung ครับ โดยที่คุณจะต้องใส่แหวนแล้วก็เปิดแอปนะครับ แล้วก็วางสมาร์ทโฟนไว้ข้างๆหมอนคุณนะเวลาคุณเริ่มกรน เขาก็จะตรวจจับการนอนกรน แล้วสามารถอัดเสียงตอนที่คุณกรนนะฮะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆ ถ้าคุณจะต้องทำ sleep test หรือว่าไปปรึกษาแพทย์นะครับว่า เอ๊ะ เรามีอาการนอนกรนมากน้อยแค่ไหน สามารถเอาข้อมูลนี้ไปปรึกษาแพทย์ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีหลักฐานเป็นเสียงการกรน ซึ่งแพทย์สามารถวิเคราะห์ได้ แล้วก็มีสกอร์ของการกรนและการนอนหลับภาพรวมตลอดทั้งคืนด้วย ตัวนี้เนี่ยจะช่วยดูแลสุขภาพได้ดีมากๆ ถ้าคุณจัดการเรื่องกับการกรนได้ คุณจะนอนหลับอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ร่างกายจะซ่อมแซมได้ แล้วชีวิตตอนกลางวันคุณจะดีขึ้นเยอะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับที่จะตรวจวัดกันได้ ไม่งั้นคุณต้องไปเสียเงินทำ sleep test เป็นหมื่นนะครับครั้งหนึ่งนี่ซื้อตัวนี้มาทีเดียวนะครับใส่ไว้แล้วคุณสามารถตรวจสอบการนอนของคุณได้ไปตลอดเลย คุ้มค่ากว่ามาก ใส่ Samsung Galaxy Ring ในขณะนอนนะครับสักประมาณ เจ็ด วัน ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกรวบรวมเข้าไปใน Sleep Coaching ครับ Sleep Coaching คือการเก็บข้อมูลรวบรวมการนอนสถิติการนอนของคุณทั้งหมด แล้วเอามาวิเคราะห์ครับ โดยที่ Samsung เนี่ยเขาจะมีสกอร์ในการวิเคราะห์ออกมาเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เขาเรียกว่า Sleep Animal นะครับ ถ้าคุณนอนแบบไม่มีคุณภาพเลยอ่ะคุณจะเปรียบเสมือนกับฉลาม ฉลามนี่คือมันตื่นตัวตลอดเวลา มันแค่หลับตาเฉยๆ แต่ตัวคุณไม่ได้หลับเลย เพราะมันพร้อมที่จะตื่น แล้วก็ระวังภัยให้กับตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็นสัตว์ที่ไม่มีความกังวลใดๆเลย อย่างเช่นสิงโต คุณก็นอนหลับได้เลย ไม่มีใครมากินคุณได้ เพราะคุณคือสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนอนอย่างสบายใจ โอ้โห ถ้าใครได้สิงโตนี่คือนอนดีมากเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเอาเข้ามาสู่โปรแกรมพัฒนาการนอนของคุณ หลังจากคุณได้สกอร์มาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมพัฒนาการนอน ซึ่งจะเป็นคำแนะนำนะครับ บอกว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการอย่างไรได้บ้าง เพื่อจะให้การนอนของคุณนั้นมีคุณภาพดียิ่งขึ้น ตอนกลางวันทำงานคุณจะได้สดใสมากยิ่งขึ้น ใส่นอนทั้งคืนแล้วนะครับ ตอนกลางวันคุณก็ใส่ Samsung Galaxy Ring ใช้ชีวิตไปด้วยเลยนะครับ เขาจะเก็บค่าการเคลื่อนไหวหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exercise หรือว่า Activity ของคุณ เอามารวมกันทั้งหมดเป็นข้อมูลสถิติเพื่อสุขภาพของคุณ อย่าง Auto Workout Detection นะครับ อันนี้จะติดตามการเดินการวิ่ง นับก้าว นับแคลอรี่ และนับระยะเวลาที่คุณออกกำลัง หรือ Stress Monitoring ติดตามความเครียดครับ ว่าเครียดมากเครียดน้อย Cycle Tracking ครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ติดตามรอบเดือนครับ ดูความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกาย แล้วแจ้งเตือนคุณได้ด้วยนะครับ Heart Rate High Low Alert อันนี้แจ้งเตือนเลยครับสำหรับคนที่มีอัตราการเต้นของหัวใจสูงหรือต่ำกว่าค่ามาตรฐาน อันนี้เพื่อความปลอดภัยของคุณเลยนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมี เอ ไอ Energy Score และ Wellness Tips ประมวลผลคะแนนชีวิตในแต่ละวันนะครับได้อย่างแม่นยำด้วย เอ ไอ นะครับโดยประมวลจากคุณภาพการนอน การหายใจ การใช้ชีวิต การเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย แล้วก็ให้คำแนะนำสุขภาพแบบเฉพาะของตัวคุณ แหวนนี้ไม่ใช่แค่ใส่ให้คุณดูดีอย่างเดียวนะครับ แต่คุณยังเท่นะครับ ท่าทางและ action คุณยังเท่ขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถสั่งงานแบบ gesture mode แบบนี้ได้ครับ ติ๊กติ๊กนี่คุณใส่นิ้วไหนนะครับ คุณสามารถทำ double tap แบบนี้ได้ จิ๊กจิ๊กอ่าตอนนี้ทำได้ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสมมติคุณนอนอยู่ตอนกลางคืนอ่า ตื่นเช้ามาโทรศัพท์นะฮะตั้งเวลาปลุกไว้นะฮะนาฬิกาปลุกดังกลิ้งโอ้โหโทรศัพท์อยู่ปลายเตียง ไม่อยากจะลุกไปนะฮะคุณทำนิ้วอย่างนี้เลยโป๊ะโป๊ะนี่ หยุดนาฬิกาปลุกได้นะครับแล้วก็นอนต่อว้าย ไปทำงานสายกันเลยทีเดียวนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือใช้เป็นชัตเตอร์ในการถ่ายรูปได้ วางโทรศัพท์มือถือไว้ไกลๆนะครับแล้วก็ทำท่าเท่ๆแบบนี้ครับโป๊ะโป๊ะนี่ถ่ายรูปได้เลยนี่เป็นไงเจ๋งบ้า Samsung Galaxy Ring เนี่ยเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆซึ่งคุณอาจจะไปเผลอวางถอดวางแล้วลืมไว้ที่ไหนก็ได้แต่คุณไม่ต้องกลัวหายนะครับเพราะว่าเขามีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Find My Ring ครับคุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับแล้วเปิดแอป Samsung Wearable นะครับคุณก็จะเจอเมนู Find My Ring ซึ่งสามารถบอกตำแหน่งและสถานะการใช้งานของ Samsung Galaxy Ring นี้ได้นะครับถ้าหาไม่เจอจริงๆเนี่ยคุณสามารถสั่งให้เขา blink light ขึ้นมาได้ด้วยนะครับเขาจะสั่งให้เซ็นเซอร์ที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยนะฮะเปล่งแสงออกมาเป็นสีเขียวสีแดงกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บทำให้คุณหาแหวนคุณได้เจอง่ายขึ้นนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนสุเทพประยุนพิทักษ์นะครับต้องโชว์แหวนแบบนี้เลย <laughs> นะฮะเป็นไงครับแหวนอัจฉริยะ Samsung Galaxy Ring นะครับน่าใช้ไหมครับยิ่งถ้าใช้คู่กันกับ Samsung Galaxy Watch นะครับจะยิ่งมีประสิทธิภาพเขาจะเสริมกันทำงานได้ดียิ่งขึ้นเก็บข้อมูลสุขภาพของตัวเราได้ดียิ่งขึ้นได้เวลาบอกราคานะครับ Samsung Galaxy Ring ทุกขนาดทุกไซส์ราคาเดียวกันหมดครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับแล้วไม่มีการเคลมซ่อมเพราะว่าเขาแกะซ่อมไม่ได้เลยถ้าหนึ่งปีเต็มเนี่ยคุณเสียเมื่อไหร่นะครับเขาเปลี่ยนแหวนวงใหม่ให้คุณเลยนะครับใครที่อยากจะลองสัมผัสตัวจริงนะครับและอยากจะลองดูว่าคุณใส่ Samsung Galaxy Ring ไซส์ไหนนะครับ งาน Thailand Mobile Expo ปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับที่บูธของ Samsung และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับจะมีตัวจริงและมีจำหน่ายเป็นล็อตแรกในงาน Thailand Mobile Expo ตัวนี้เลยคุณสามารถไปลองได้เลยที่งานนะครับส่วนจะวางจำหน่ายหน้าร้านที่เป็น Samsung Experience Store จะเริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันแรกคือ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าแหมถ้าผมเป็นตัวละครใน Lord of the Ring นะครับเป็นตัวกอลัมน์เนี่ยนะฮะได้แหวนวงนี้มาเนี่ยผมจะต้องพูดว่าแบบนี้ครับ My precious. <laughs>